แอพพลิเคชัน Dhamma Light เป็นแอปที่รวบรวมข้อมูลของสถานที่ปฏิบัติธรรมในแต่ละภาคไว้ด้วยกัน แอปพลิเคชันจะแบ่งออกเป็น สาม เมนูด้วยกัน ได้แก่ แนวทางการปฏิบัติธรรม แนวทางการปฏิบัติธรรมจะแบ่งหัวเรื่องออกเป็น สาม หัวเรื่องด้วยกัน คือ สติปัฏฐานสี่ การเดินจงกรมหกระยะ และการเจริญสติในอิริยาบถนั่ง ในหัวเรื่องก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาของเรื่องนั้นๆ เมนูที่สอง คือ ธรรมสถาน จะมีรูปภาพให้คลิกเลือกภาค ในแต่ละภาคก็จะมีรายชื่อของสถานที่ปฏิบัติธรรม ข้อมูลจะประกอบไปด้วยการจัดอบรม ที่พักสิ่งอำนวยความสะดวก การเดินทาง และสถานที่ติดต่อ เมนูที่สาม การเตรียมตัว จะบอกถึงการไปปฏิบัติธรรม ไปเพื่ออะไร ไปทำไม ไปแล้วได้อะไร และควรเตรียมตัวอย่างไร เพื่อจะไปอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นๆ